กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี FC เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิร์ดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลงเนาะ มาเบิ่งเฒ่าแม่เพิ่นแซะปลาพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดปลาแห้ง
แต่ป้าพี่น้องขอโทษขออภัยเจ็บแข้งยืนหลาย <laughs> ก็เลยหย่อนไว้พี่น้องเอ้ย
เฒ่าแม่เพิ่นว่าเพิ่นปวดแข้งปวดขาเพิ่นว่า
แม่นยืนพี่น้องเอ้ย
จั่งใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยนั่งเหยียดแข้งใส่เลยพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังแซะพี่น้องเอ้ย
แต่ปลาโตเอาขึ้นมาแต่ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ปกติเอาขึ้นมาปลาที่ได้มาตอนแรกยังบ่ได้แสะพี่น้องเอ้ย สิเอาเข้าตู้ก่อนให้เพิ่นแข็งแก่งแสะได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นลื่น
แม่นถ้ามันแข็งมันหยังมันสิ
แม่น
บ่ลื่นเนาะ
มันแข็งมันสิบ่ลื่นปานใดอันนี้หาโว้ยต้วยไปต้วยมามัน อ่อนแจะกันยากพี่น้องเอ้ย
แล้วก็สิง่ายกว่ากันอีกพี่น้องเพราะว่าโตมันแข็งเนาะมันบ่อ่อนเนาะ
แม่น แม่น
เฮาแซะเฮาหยังมันก็สิง่ายพี่น้องเอ้ยอันนี้คือสูตรของเฒ่าแม่เลยพี่น้อง <laughs> คันพี่น้อง ท่านใดอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องสูตรของเฒ่าแม่ ก็คืออาศัยช่องฟรีซไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่นให้เพิ่นบ่หึงดอกพี่น้องบ่ให้เป็นน้ำ ก้อนดอกให้แข็งแม่น้อยหนึ่งก็เอาออกมาได้
แม่นให้โตมันแข็งๆแหน่เนาะ
ขันปลาขาวบ่ยากเอาขาวก็ได้พี่น้องโอ้ยอันนี้หาโอ้ยบ่ได้ดอก
แบบว่า
มือลื่นไปลื่นมา
ให้โตมันอยู่ก่อนเนาะให้มันแข็งๆแหน่นิดหนึ่งเนาะ
แม่น ถ้าเป็นไปได้ให้ปะให้จนกระโตเหลืองโอ้พี่น้องเอ้ย
แม่นให้มันเป็นน้ำแข็งกูก็ได้เนาะ
ถ้าย่างหันโตแบบใหม่ๆแบบนี้แลเพิ่นสิงอเขาบ่งามพี่น้องเอ้ย ให้โตเพิ่นตายนานๆก่อนจังย่างหาจังงามมันจังบ่คดบ่งอพี่น้องโตเพิ่น
โอ้
ปกติแล้วปลารสมันสิงามพี่น้องย่าง
เนาะ
แม่น
บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย
แห้งก็แห้งไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันกระโตเพิ่นมันอันนั้น
แม่นเนาะ
มันบ่เมือกคือปลาขาวพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าอากาศก็ กำลังครึ้มๆฟ้าครึ้มฝน กำลังมืดครึ้มพี่น้องเอ้ยลักษณะอย่าคือฝนสิตกต่อแต่ว่าก็จักบ่ฮู้ว่าสิจั่งใดดอกพี่น้อง มีเมฆมีหยังเนาะ ก็ฮอดบ่อยากเห็นปานใดซ้ำพี่น้องเอ้ย ตะเว็นใกล้สิลับซ้ำเนาะพี่น้อง เด้พี่น้อง ตะเว็นใกล้สิลับ มีเมฆมีหยังเนาะ ตอนนี้เฒ่าแม่เพิ่นนำเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย วิธีเฒ่าแม่เพิ่นแซะ นี่
ไข่พี่น้องเอ้ย
โอ้ มีแต่ปลาหลดไข่เนาะ
แม่น ยายนี่ตัวน้อยตัวใหญ่แซะเบิดพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น แม่น
ตากเป็นโต ย่านเพิ่นบวม เพิ่นบ่งาม
เพราะเฒ่าแม่เพิ่นเคยแซะพี่น้องเอ้ย ตากแบบแห้งแบบแซะเนาะ
แม่น ว่าโอ้ย เพิ่นสิแนมเพิ่นก็ว่า โอ้ งามได้ เพิ่นว่า ว่าเฮ็ดขายก็เฮ็ดมันงามพี่น้องเอ้ย
หลายโตเติบพี่น้องเอ้ย แซะปลาเมี่ยนมื้ออื่นก็จั่งสิได้ย่างได้หยังเนาะ
ถ้านับเป็นโตก็จักว่าเป็นร้อยพู้นพี่น้องเอ้ย
แม่น หลายพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ดึกนั่นฮอดอันนั้นพู้นแหละเนาะ จั่งสิได้แล้ว
ล้างให้เท่านั้นแหละ ให้เพิ่นล้าง
แม่น โอ้ มีแต่โตแม่ไข่พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดเลยเนาะ มื้ออื่นเฮาก็สิได้ย่างได้หยังเลยเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ฝนตกหนักหลายเติบพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงเนาะ ตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย น้ำไหลดินไหลหญ้าพี่น้อง น้ำห้วยน้ำคลองเต็มหมดเลยพี่น้องเอ้ย วิธีการทำของเพิ่นก็สิแซะทางด้านหลังมันเนาะ
แม่น
แซะทางด้านหลังมันพี่น้องเอ้ย นี่ แล้วก็
คันแซะทางด้านหน้าแล้วมันสิแซะบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันคากระดูก
แม่น
มัน
แซะทางด้านหลังมันพี่น้องเอ้ย
แซะปลาหยังก็แซะทางหลัง ด้านหลังเลยพี่น้องเอ้ย
แซะแล้วมื้ออื่นก็สิได้พากันย่างพี่น้องเอ้ย ดังฟืนดังไฟขึ้นเนาะ เพราะว่าย่างมันสิถืกกลิ่นควันไฟพี่น้องเอ้ย มันสิ
แม่น
หอมกว่ากัน แล้วก็สิแซ่บกว่ากัน เฮาว่าเด้อพี่น้องเอ้ย ซา
ถ้าตากมันสิบ่งามพี่น้องเอ้ย มันสิขาวๆ
แม่น
ถ้าเฮาย่างมันสิเป็นสีเหลืองๆ มันสิงามกว่ากัน
แล้วก็หอมกลิ่นควันไฟอีกพี่น้องเอ้ย แบบวิถีธรรมชาติเฮาแหละพี่น้องเอ้ย วิถีบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ຄວັນກໍຄວັນໃສ່ບໍ່ຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍແຕ່ຮູ້ຈັກວ່າມັນເຫຼືອງ ພໍແຕ່ຮູ້ຈັກວ່າເຫຼືອງສ່ຳນັ້ນແຫຼະ.
ย่างไฟพี่น้องเอ้ย จั่งใดกะถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เฮาก็สิได้ต่อใส่กับมื้ออื่นเช้าเลยพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิเป็นตาแซ่บส่ำใด หน้าตาสิออกมาเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็รอเบิ่งรอชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
รอลุ้นรอชมพี่น้องเอ้ย สิงามหรือว่าสิร้ายกะ
โอ้ หลายเติบพี่น้องเอ้ย นี่ยังอีกอยู่ชุดหนึ่งพี่น้อง ตัวนั้นก็คือแสะ
หลายกว่าตัวนี้พี่น้องเอ้ย ตัวน่ะ
สบายดีพี่น้อง สวัสดียามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาย่าง บาดนี้พี่น้องเอ้ย หลังจากแสะแล้วเมื่อคืนนี้เนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สวัสดียามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ
ย่างปลาพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็กำลังย่างปลาอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาหลดพี่น้อง ปลาหลดแสะแล้วเนาะ นี่พี่น้อง
แม่น
นี่ อันนี้คือปลาหลดที่แสะแล้วพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็แสะแล้วก็เอือบเนาะ
แม่น
เฒ่าแม่เพิ่นเอือบ เพิ่นเอือบเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วก็เอามาตากพี่น้องเอ้ย เอามาตากมาย่างเนาะ เอามาย่างไฟพี่น้อง เฮาก็สิดังไฟใส่แบบซี้แหละเนาะ
ให้มันเหลืองพี่น้องเอ้ย
แม่น ให้มันเหลืองแล้วก็แห้งเร็วแห้งไวเนาะ
แม่น
ตอนนี้เฒ่าแม่เพิ่นกำลังเอาใส่กระแตะย่างพี่น้อง เฮาก็เป็นผู้ดังไฟให้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง นกหนูหาก็ตื่นนอน ฮ้องจิบอยู่ เอามาย่างไฟแบบซี้มันจั่งสิหอมพี่น้องเอ้ย หอมถืกกลิ่น ถืกกลิ่นอันฟืนเนาะ
แม่น แล้วก็งามพร้อมพี่น้องเอ้ย
ปลาหลดเฒ่าแม่ตึกสะดุ้งวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้หลายๆ เนาะ กับใส่มองพร้อม น้องสันติใส่มองนำแน่ กำลังยายใส่เนาะ
ยายใส่เทื่อละโตพี่น้องเอ้ย
วิธีการตากก็สิแผ่ออกเนาะ
<laughs> คันบ่แผ่ออกเพิ่นก็สิบ่งามพี่น้องเอ้ย เกิ่งกะซามพู้นแหละ
ตอนนี้ฮะก็หากะ 6 โมงเช้าเนาะ โอ้ย มีแต่โตไข่ๆ พี่น้องเอ้ย โตบักใหญ่บักใหญ่แม่ไข่เนาะ
แม่น
โอ้ ไข่มัน แม่มันกำลังยายใส่เนาะ
แม่น คอยลุ้นคอยชมพี่น้องเอ้ย ว่าสิงามส่ำใดของยาย
<laughs> หน้าตาสิออกมาเป็นแนวใดเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นกำลังยายใส่เนาะ
ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ยังหลาย
นี่พี่น้อง โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่งามๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้หนูพี่น้อง พ่อน้องบิวเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือหนูพุกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โตใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย สิประมาณส่ำแข้งกิ่วพู้นแหละพี่น้อง อันนี้คือหนูพุกเนาะ จักสิเฮ็ดเมนูหยังแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ปลา นี่พี่น้อง อันนี้คือปลากดพี่น้องเอ้ย ปลากดใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ แกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะ แซ่บคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ตัวเนี้ย อ๋อโธ่ พี่น้องเอ้ย พ่อน้องบิวเพิ่นหามาเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปลัดปลาเนาะ อยู่ห้วยอยู่ฮ่องนาเฮาหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย ผู้นั่นก็ได้มา ผู้นี้ก็ได้มาก็หลายพี่น้องเอ้ย
แม่น
พอได้อยู่ได้กิน
แม่เพิ่นก็กำลัง
แม่ก็หามา ลูกก็หามา พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย
ไปใส่เบ็ดใส่มองหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ได้
หาซ่อยกันพี่น้อง คนละไม้คนละมือ
ได้คนละอย่างคนละอันเนาะ
แม่น
พ่อน้องวิวเพิ่นใส่เบ็ดอยู่ห้วยอยู่ฮ่องหั้นแหละ นาเฮาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กิน
ซ่อยกันคนละไม้ละมือ ลูกผู้หนึ่งได้อันหนึ่ง ผู้หนึ่งได้อันหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แล้วก็พ่อน้องวิวเพิ่นใส่บ่วงเนาะ
แม่น
ใส่บ่วง ใส่กับดักพี่น้องเอ้ย ถืกหนูพุกพี่น้องตัวหนึ่งเนาะ
ใส่บ่วงก็ใส่บ่วงที่นาเฮาแหละพี่น้องเอ้ย
แถวบ้านเฮายังหลายพี่น้องเอ้ย เป็นนั่นเป็นนี่เนาะ ของอยู่ของกินก็หาตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย อ๋อ โต ตอนนี้กำลังยายใส่เหลืองๆ พี่น้อง ถืกอายไฟมันก็เหลืองเข้าเนาะ มันก็แห้งเข้านำพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย บาดนี้ก็ยายใส่แล้วเลยเนาะ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เหลืองอุ่ยหุยงามขนาดเลยพี่น้อง โอ้โธ่ จักหน่อยรอให้มันแห้งก่อนจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้มันกำลังเริ่มแห้งๆ มังๆ เข้าเลยเนาะ
แม่น
โอ้ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ คิดเห็นแล้วก็เนาะ มันแห้งแล้วก็
ตำบักแตงพี่น้องเอ้ย ตำบักแตง ตำบักหุ่ง
เอาไปทอดพี่น้อง เอาไปทอด พอดีมันสุกๆ เนาะ แล้วก็มาตำส้มตำพี่น้องเอ้ย กิน โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ เบิ่งนำกันพี่น้อง เลียนไหลสาย ตอนนี้เราก็สิรอให้มันแห้งก่อน เราจั่งสิได้พลิกได้ปิ้นเนาะ นี่ ตอนนี้ก็พลิกเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย กำลังเหลืองๆ งามๆ เนาะ ตอนนี้ก็ นี่พี่น้อง โอ้ย ไข่ๆ พี่น้องเอ้ย งามขนาดเลยเนาะ
ใส่สายพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้กำลังพลิกลงอีกด้านหนึ่งเนาะพี่น้อง จักหน่อยก็แห้งอีกจักหน่อยก็สิได้เก็บไว้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้คือว่าแห้งแล้วเนาะนี่
แห้งแล้วตัวนี้
เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตากินบ่ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินปลาหลดแห้ง ปลาหลดย่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง บาดนี้ก็แห้งแล้วเนาะ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
โอ้โต้ พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง
หอยๆ พี่น้อง
เหลืองงามปานหยังพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินปลาหลดแห้งพี่น้องเอ้ย ส้มตำเนาะ ปลาหลดแห้งแซ่บๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ทอดกรอบๆ เนาะ มีไข่ มีหยังอีกได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันพี่น้อง ป๊อดโต มีแต่โตแม่ไข่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ โลดแล้วพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากปลาหลดแห้งเด้อพี่น้องเด้อ โตใหญ่ๆ งามๆ ไข่เต็มท้องเลยเนาะ โอ้ย เบิ่งนำกันใกล้ๆ พี่น้อง พุ้นนะ เหลืองห้อยๆ อยู่เนาะ เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ย น้ำลายไหลย้อย แซ่บคักอีหลี แนมเบิ่งพี่น้อง ตัวใหญ่งามๆ เนาะ เอาละเนาะพี่น้อง เฒ่าแม่เพิ่นก็นั่งเผาอยู่พี่น้องเอ้ย
หากะพักผ่อนพี่น้องเอ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้อง บ่าวต่ายก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ภาพบรรยากาศยามเช้าแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนอยู่ซานเฮาเนาะ
หามาได้แล้วก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ